รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต อยากโอนเงินไปต่างประเทศก็ง่าย ราวกับวาร์ปได้ กับกรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศอัจฉริยะ ผ่านแอปกรุงไทย Next แอปธนาคารเดียวที่ให้เรทแลกเงิน สุดพิเศษถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการส่องเศรษฐกิจนะครับกระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่น FM เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับสำหรับวันจันทร์นี้ดำเนินรายการโดยผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับก็อย่างที่เคยทราบนะ ท่านผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปรับฟังรับชมได้นะครับใน YouTube นะครับไป search คำว่าส่องเศรษฐกิจนะครับหรือ search ชื่อผมก็ได้นะยศศิรินะครับเสร็จแล้ว ท่านผู้ฟังสามารถไปใน Facebook นะครับไป search คำว่ารายการส่องเศรษฐกิจนะครับก็จะมีสองกลุ่มแล้วผมเอา เอาลิงก์ไปแปะเอาไว้นะครับซึ่งในช่วงเบรกสองน่าจะแปะไม่ทันนะครับท่านผู้ฟังน่าจะไปเป็นไป subscribe นะครับถ้าเผื่ออยากจะฟังทีนี้เนี่ยมีอะไรใหม่ในใน YouTube คือผมเปิดมีท่านผู้ฟังมาบอกว่าน่าจะเปิด live chat นะผมก็เปิดเปิด live chat ให้ท่านผู้ฟังแล้วนะครับในใน YouTube ท่านก็ไปเขียนกันเอาเองแล้วกันทีนี้ถ้าเผื่อเปิด live chat แล้วนะครับท่านผู้ฟังก็มาเขียนเขียน วิพากษ์วิจารณ์ แสดงความเห็นติชมรายการคุยกับผมได้ทั้งนี้นะครับก็จะทำให้ไม่เหงานะฮะ <laughs> เพราะจากรายการคนเดียวตอนนี้อยู่นะครับแต่ว่าโดยปกติผมเปิดให้เคยเปิดให้ครั้งหนึ่งนะมีคนมาเขียนอยู่คนเดียวนะท่านท่านผู้ฟังก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีผู้ไปเป็นสมาชิก subscribe รายการเพิ่มขึ้นใน YouTube นะฮะ หรือท่านผู้ฟังที่รับฟังอยู่ทางวิทยุนะครับ อยากจะ สอบถามหรือแสดงความเห็นอะไรก็ตามใจเลยเนอะเวลาเวลาแชทนี่สงสัยเขาไม่ได้ดูนะว่า คือ <laughs> ไปด่าใครอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ฟังคงต้องรับผิดชอบเองนะผมคิดว่า <laughs> รายการไม่ต้องรับผิดชอบนะ แต่ก่อนอื่นนะเรา <laughs> เราไป มันมีเรื่องประชาสัมพันธ์ซึ่งก็น่าสนใจนะประชาสัมพันธ์รายการเรานะครับส่วนใหญ่ก็เป็นสถาบันการเงินนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้าประชาสัมพันธ์มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะอันนี้มาจากบริษัทมิ้นท์นะมิ้นท์ก็อยู่ในตลาดหุ้นเดี๋ยวไปดูหุ้นมิ้นท์เองช่วงหลังนี่ก็มาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะเดี๋ยวผมดูหุ้นหุ้นมิ้นท์ก่อน นะฮะหุ้นมิ้นท์นี่ ยังหาไม่เจอแป๊บนึง มินเออ มินวันนี้บวกมาได้เจ็ดสิบห้าสตางค์สามหลึงนะ บวกเยอะเลยนะครับ สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่ที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์มินนี่ เอ่อที่ผ่านมา <laughs> ผมยอมรับเคยซื้อเวลาตกไปหนักๆนี่ซื้อแล้วก็ได้กำไรเยอะเหมือนกัน ก็ต่ำสุดนะครับห้าสิบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ year low เนี่ยนะครับ สิบหกบาทสี่สิบสตางค์ year high สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ตอนนี้ก็ยัง เออจริงๆวันนี้ใกล้ year high อยู่นะครับเอ่อตอนนี้นี่สามสิบสามบาท สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์สูงสุดของวันนี้สามสิบสามบาทก็ใกล้ year high แล้วนะครับไปดูประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะมินนี่ก็ทำหลายอย่างนะครับผล ผลการดำเนินงานไตรมาสสองนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของมินนะครับส่งสัญญาณการฟื้นตัวของบริษัทนะครับมินนี่คือ Minor International จำกัดมหาชนนะครับมินนะครับก็มีดาราหลายคนชื่อนี้นะแต่ไม่เกี่ยวกับบริษัทนะครับรายงานผลประกอบการนะครับ การดำเนินงานประจำไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีผลขาดทุนสุทธิจากการดำเนินงานจำนวน สามพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับปรับตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกับทั้งไตรมาสก่อนและช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับซึ่งมีผลขาดทุนสุทธิจากการดำเนินงานจำนวน ห้าพันสองร้อย ล้านบาทในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทในไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลำดับนะครับโดยผลการดำเนินงานนะฮะฟื้นตัวขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเป็นผลนะครับเนื่องมาจากการฟื้นตัวของธุรกิจโรงแรมของมินโดยเฉพาะยิ่งในทวีปยุโรปนะครับประกอบกับการฟื้นตัวของธุรกิจร้านอาหารนะครับโดยมินนะครับมีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นในแต่ละเดือนตลอดไตรมาสสองปีนะครับสองพัน ไตรไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและกลับมามีผลกำไรสุทธิในเดือนมิถุนายนจากการกลับมาเปิดให้บริการโรงแรมและแนวโน้มการดำเนินธุรกิจเชิงบวกของเครือโรงแรมในทวีปยุโรปในขณะเดียวกันนะครับ มิ้นท์ประสบความสำเร็จในการเข้าทำธุรกรรมสำคัญหลายรายการนะครับเพื่อบริหารจัดการฐานะทางการเงินของบริษัททั้งในด้านการออกหุ้นกู้ใหม่เพื่อชำระคืนหนี้เดิมและการหมุนเวียนสินทรัพย์เพื่อเพิ่มสภาพคล่องและสร้างความแข็งแกร่งให้กับฐานะการเงินของบริษัทต่อไปนะครับ Minor Food นะครับรายงานผลกำไรจากการดำเนินงานจำนวนหนึ่งร้อยสามล้านบาทในไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับฟื้นจากไตรมาสสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีผลขาดทุนสุทธิสามร้อยแปดสิบห้าล้านบาท เออ มีจากขาดทุนเป็นกำไรนะจากขาดทุนสามร้อยแปดสิบห้าบาทเป็นกำไรหนึ่งร้อยสามล้านบาทนะครับแต่ชะลอตัวลงจากไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีกำไรสุทธิจากการดำเนินงานหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทนะครับโดยกำไรที่ลดลงจากไตรมาสที่ผ่านมามีสาเหตุหลักมาจากกลุ่มธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยซึ่งได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมการระบาดระลอกที่สามของโรคโควิด สิบเก้า นะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานะครับอย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะครับแต่บริษัท Minor Food นะครับยังคงสามารถสร้างผลกำไรได้เป็นไตรมาสที่สี่ติดต่อกันนะครับจากทั้งสามกลุ่มธุรกิจอาหารหลักนะครับทั้งนี้ในไตรมาสสองปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยอดขายต่อร้านเดิมของทั้งกลุ่มธุรกิจร้านอาหารกลับมาเป็นบวก อยู่ที่ร้อยละ หกจุดสอง จากกลุ่มร้านอาหารในประเทศจีนและออสเตรเลีย ซึ่งมีการบริโภคภายในประเทศที่แข็งแกร่งด้วยการฟื้นตัวของธุรกรรมทาง เอ่อ กิจกรรมทางธุรกิจนะครับ รวมไปถึงฐานของผลการดำเนินการที่ต่ำในปี สองพัน อ่า ไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้คือ คือ base effect นะครับ ไปเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่ง เอ่อ เป็นช่วงของการระบาดของเชื้อไวรัสใหม่ๆนะครับ ก็ เอ่อ เกิดการปิดประเทศทั่วโลกนะครับ ในขณะที่ยอดขายต่อร้านเดิมของกลุ่มธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยยังคงชะลอตัวอยู่นะครับ จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามนะครับ รายได้ของ Minor Food เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบเอ็ด โอ้โห ใน ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเทียบกับไตรมาส สอง ของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ด้วยจำนวนสาขาร้านที่กลับมาเปิดให้บริการมากกว่าในช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้นะครับ จากรายได้ที่เพิ่มขึ้นและมาตรการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งผลกระทบทำให้ Minor Food มีความสามารถในการทำกำไรที่ดีขึ้นในไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดย เอ่อ การฟื้นตัวนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เป็นผลมาจากแนวโน้มการดำเนินงานที่แข็งแกร่งขึ้นในภูมิภาคและทุกธุรกิจนะครับ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มโรงแรมในทวีปยุโรป ซึ่งเริ่มมีการผ่อนคลายเอ่อข้อจำกัดต่างๆในการเดินทางภายในทวีปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ส่งผลทำให้โรงแรมกลับมาเปิดให้บริการได้อีกครั้งหนึ่ง และมีจำนวนผู้เข้าพักและอัตราห้องพักที่สูงขึ้นนะครับ นอกจากนี้โรงแรมในประเทศออสเตรเลียยังคงมีผลงาน เอ่อ ที่ดี มีอัตราการเข้าพักห้องเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบสี่ ในไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาพคล่อง <coughs> ยังคงเป็นสิ่งที่มิ้นท์ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับ ท่ามกลางช่วงเวลาที่มีความผันผวนนี้โดยกระแสเงินสดเฉลี่ยต่อเดือนกลับมาเป็นบวกนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ล้านบาทในไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นผลจากการฟื้นตัวของผลการดำเนินงานและเงินสดที่ได้รับจากการหมุนเวียนสินทรัพย์ โรงแรม เอ็น เอช Collection Barcelona Grand Hotel Calderon ในเดือนมิถุนายนนะครับ ทั้งนี้ด้วยเงินสดในมือที่เพิ่มขึ้นจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และวงเงินสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นจำนวน สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทณ สิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่งผลทำให้มิ้นท์มีสภาพคล่องเพียงพอที่จะดำเนินงานต่อไปในอนาคตท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม มิ้นท์เชื่อมั่นว่าสถานการณ์จะดีขึ้นไปอีกหลังจากที่มิ้นท์เริ่มเห็นการฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญและต่อเนื่องนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะฮะ ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมามิ้นท์แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการฐานะการเงินด้วยการเพิ่มทุนการบริหารจัดการหนี้การหมุนเวียนสินทรัพย์อย่างรอบคอบโดยในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มิ้นท์ประสบความสำเร็จในการออกหุ้นกู้ในประเทศจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ซึ่งนำไปใช้จ่ายเพื่อคืนเงินกู้ระยะสั้นบางส่วนและเพิ่มสภาพคล่องนะครับ และออกหุ้นกู้ที่มีลักษณะคล้ายทุนสามารถเรียกคืนได้เมื่อครบกำหนด ห้า ปี จำนวน สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อจ่ายคืนหุ้นกู้ที่มีลักษณะคล้ายทุนเดิมนะครับส่วน เอ็น เอช Hotel นะครับ Group ได้ออกหุ้นกู้จำนวน สี่ร้อย ล้านยูโรนะครับเพื่อจ่ายคืนเงิน หุ้นกู้เดิมนะครับ อีกทั้งได้รับการขยายระยะเวลาการชำระเงินกู้ส่วนใหญ่ไปเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และได้รับยกเว้นการ ทดสอบดำรงอัตราส่วนการเงินไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามมิ้นได้เข้าทำธุรกรรมหมุนเวียน สินทรัพย์สองรายการมีมูลค่ารวม สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านยูโรนะครับได้แก่การขายและเช่ากลับโรงแรม เอ็น เอช Collection Barcelona Grand Hotel Calderon นะครับประเทศสเปนและการขายทำสัญญารับจ้างบริหารโรงแรม Tivoli Marina Villa Mira และ Tivoli Carvoeiro ประเทศฝรั่งประเทศโปรตุเกสนะครับโดยจะนำเงินสดที่ได้รับดังกล่าวไปใช้เพื่อจ่ายคืนหนี้และเพิ่มสภาพคล่องของบริษัทนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนะครับ Minor International มหาชน Mint นะครับเป็นผู้นำในการดำเนินธุรกิจสากล มีธุรกิจหลักสามอย่างได้แก่โรงแรมร้านอาหารและธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้าไลฟ์สไตล์นะครับ Mint ดำเนินธุรกิจโรงแรมทั้งในรูปเจ้าของเองบริหารจัดการและร่วมลงทุนโดยมีโรงแรมและ service suite มากกว่า ห้าร้อยยี่สิบ แห่ง โรงแรมในกลุ่ม Minor International ใน ห้าสิบห้า ประเทศในเอเชียแปซิฟิกตะวันออกกลางแอฟริกาคาบสมุทรอินเดียยุโรปอเมริกาใต้และอเมริกาเหนือนอกจากนี้ Mint ยังเป็นผู้นำในธุรกิจร้านอาหารซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียโดยมีร้านอาหารมากกว่า สองพันสามร้อย สาขาใน ยี่สิบหก ประเทศนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไมเนอร์ ดอท คอม คืออันนี้พูดจริงๆนะผม ก็รู้จักมิ้นท์มานานรู้จักว่า <coughs> ทำโรงแรมนะแล้วก็ที่รู้จักหนักก็คือเป็นผู้นำเข้ามีดขายมีดทำครัวราคาแพงซึ่ง ราคาแพงทนสวยคมอะไรเงี้ยตุ๊กตาคู่นะซึ่งซึ่งผมก็เป็นลูกค้าอยู่ <laughs> ก็รู้จักอพอมาเห็นประชาพันธ์นี้ถึงทราบว่าโอ้โหธุรกิจเขาขยายไปยิ่งใหญ่มากมายนะครับเคยนะครับเมื่อตอนปี สี่สิบ เนี่ย ไปงานเลี้ยงไปเจอเจ้าของบริษัทเขาเป็นคนอเมริกันอยู่เมืองไทยมานานนะฮะตอนนั้น ผมคิดว่าธุรกิจยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะฮะแล้วก็ มีโรงแรมอยู่พัทยานะผมก็ไปอยู่โรงแรมเขาแหละนะฮะแล้วก็เออเคยเคยเคยได้พบกับ ไม่ทราบท่านยังอยู่หรือเปล่านะก็ตอนนั้นท่านก็อายุมากแล้วนะเจ้าของเป็นเป็นคนอเมริกันที่มาอยู่เมืองไทยทั้งสามีภรรยาเนาะ ก็ก็มาอยู่เมืองไทยตั้งนานแล้วกลายเป็นคนไทยไปแล้วนะฮะก็ทำธุรกิจมากมายใหญ่โตนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่เรา คุ้นคุ้นหูกันแล้วก็เราก็ใช้กันอยู่รายวันนะครับ หุ้นที่ผ่านมาก็ตกลงไปเยอะแล้วก็ แล้วเราก็ได้ซื้อแล้วเราพอขึ้นมาเราขายก็ได้กำไรนะครับ <laughs> ก็ช่วยให้ไปซื้อ <laughs> ไปซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทเพิ่มเติมอ้าวเรากลับมาดูเรื่องของเรานะครับตลาดหุ้น ไปดูตลาดหุ้นก่อน ความจริงความจริงอยากให้ดูเรื่องโควิดนะโควิดมันก็น่ากลัวดูโควิดก่อนแล้วกันนะฮะ เอ่อโควิดนะครับ ประเทศไทยนะ คือคือเราหยุดหยุดไปสองวันประเทศไทยเลื่อนอันดับขึ้นมาเป็นอันดับสามสิบสามในโลกแล้วจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ ล้านแล้วจ้านะครับความจริงล้านตั้งแต่ผมรู้สึกจะวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คนนะครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสมนะครับวันนี้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนถ้ามองดูมันก็ดีขึ้นแหละนะไม่ถึง สองหมื่น นะครับแต่ว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มันก็ไม่น้อยแหละนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับสองร้อยสี่สิบสองคนวันนี้นะครับรวมแล้วเสียชีวิตสะสม เก้าพันห้าร้อยหกสิบสอง คนนะครับ เอ่อไปดูสหรัฐเมื่อวานนี้ดีกว่าสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับเออจำนวนผู้ติดเชื้อสหรัฐนี่ลดลงไปนะครับเพิ่มรายวันนี่เหลือ สามหมื่นแปดร้อยสิบ คน เอ่อสองวันก่อนเหลือ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ คนก็เอ่อดูดีขึ้นนะอยู่ในลักษณะที่ลดลงนะครับหมายถึงจำนวนการเพิ่มของสหรัฐลดลงนะของไทยเรานี่ก็เอ่อวิ่งขึ้นมาในชาร์ตสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเอ่อจากที่เรารายงานครั้งที่แล้วนะปรากฏว่าเราแซงมาอีกสองประเทศนะแซงอิสราเอลกับโปรตุเกสไปเรียบร้อยนะครับก็ ระดับนี้คงอีก สองสาม วันถึงจะแซงโรมาเนียนะครับ ไปดู ไปดูกราฟหุ้นดีกว่า นะครับเอ่อ กราฟหุ้นไทยนะฮะวันนี้ก็ดูสดใสดีขึ้น ซึ่งก็แปลกเป็นเป็นไป เป็นไปตามตลาดโลกหรือเปล่านะครับเปิดตลาดมานะช่วง เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งสี่ จุดนะครับเสร็จแล้วก็ยืนสูงต่อเนื่องที่ทางปรับตัวสูงขึ้นแต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับวิ่งแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับจนไปปิดตลาดในช่วงเช้าก็ใกล้ระดับสูงของวันนะครับ ระดับสูงของช่วงเช้านะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าแปด จุดนะครับเปิดตลาดช่วงบ่ายมาปรับปรับตัวสูงเพิ่มเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ซิกแซกน่าสังเกตคือก่อนเข้ารายการเรานะครับช่วง สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับพอเข้ารายการเราก็ปรับตัวสูงขึ้นเลยอันนี้ไม่ได้เพราะรายการเรานะ ช่วง ไปทำจุดสูงสุดของวันนะครับช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสองนาทีนะครับ จุดสูงสุดของวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งสาม จุดนะครับบวก ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า จุดต่ำสุดของวันบวก สิบสองจุดเจ็ดห้า จุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดเก้าสาม จุดอันนี้ไล่กลับเข้ามาใกล้ หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะครับในขณะนี้เนี่ยตอนนี้นะครับบวกได้ ยี่สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ จุดนะครับ บวกขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดเจ็ดแปด จุดนะครับก็ใกล้จุดสูงของวันนะครับ หุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นปรับตัวสูงขึ้นในกรอบกว้างนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บริษัทปรับตัวลดลงไป เจ็ดร้อยสามสิบหก บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลง สามร้อยสามสิบเก้า บริษัทนะครับ วอลลุ่มนะครับปริมาณการซื้อขายพุ่งกระฉูดนะจนถึงเข้ารายการนี้ เข้ารายการเราตอนนี้นะครับ หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท เอาเปลี่ยนแล้ว หนึ่งแสนสามพันสองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ก็แสนล้านแล้วนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ช่วงปลายนี้ชี้สูงขึ้นไปทำจุดสูงขึ้น ทำจุดสูงของวันใหม่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจว่าเอ๊ะแล้วมันจะจบทำไมยังไงใครซื้อ เดี๋ยวไปดูไปดูแล้วกันว่า ไปดูมูลค่าการซื้อขายหุ้นดีกว่า สิบ อันดับแรก อ่า ห้าอันดับแรกแล้วกันนะครับ K-Bank มาอันดับหนึ่งบวกเยอะมากนะครับ K-Bank บวกไป สิบ บาท เก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์บวกได้ตั้ง เก้า บาท บวกไป เอ้ย บวกได้ตั้ง สิบ บาท บวกได้ เก้า เก้า เก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นานๆเห็นที K-Bank นี่ตกต่อเนื่องมานะครับ หลายวันนะครับ เสร็จแล้วก็ซึมเศร้านึกว่าจะแย่นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าวันนี้แบงค์ขึ้น จริงๆแล้วขึ้นมา สอง วันวันศุกร์ก็ขึ้นนะ เอ่อ บี บี แอล มาอันดับสองนะครับ บวกไป แปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ บวกไป เก้า บาท นานๆเห็นที เอส ซี บี มาอันดับสามนะครับ เอ่อ บวกไป ห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกไป ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ อืม เอ่อ ไม่ได้บอกมูลค่า K-Bank มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ เอ่อ บี บี แอล แบงก์กรุงเทพนะครับ เอ่อ มูลค่าการซื้อขายอันดับสองนะครับ สี่พันยี่สิบแปด ล้านบาท เอส ซี บี อันดับสามนะครับ เอ่อ สามพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาท ซี พี โอ มาอันดับสี่นะครับ บวกไป เอ่อ สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกไป สองบาทสามหลึงนะครับ อยู่ที่ หกสิบ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ มูลค่าการซื้อขาย สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท ปตท.นะครับ มาด้วย <laughs> มาอยู่แล้วนะครับ อ่า ขายใหญ่เรานะครับ มูลค่าการซื้อขาย สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ก็ เอ่อ บวกมาบาทหนึ่ง สามสิบหก บาทนะครับ บวกไป สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ก็มากัน มากันใหญ่นะครับ หมายถึงมากันทั่ว ทั่วหน้านะครับ กลุ่มปตท.ไปดูนะ บวกกันสวยงามนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ผมไปดูกลุ่มต่างๆนิดนึงนะครับ <coughs> ปตท.นะครับ บวกไป สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกไปตอนนี้นะครับ บาทสลึงแล้วนะครับ สามสิบหก บาทสลึงนะครับ ก็อย่างที่ว่ามูลค่าการซื้อขายมาอันดับห้านะครับ เอ่อ ตอนนี้มูลค่าการซื้อขายปตท.เอ่อ อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนะครับ พี่เทพเรานะครับ เอ่อ บวกไป สามบาทห้าสิบ ตังค์เลย บวกไป สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ บาทนะครับ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ท็อปนะครับ โครงการ เอ่อ มูลค่าการซื้อขาย ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท บวกไปบาทสลึงนะครับ บวกไป สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ พี ที ที จี ซี นะครับ เพิ่งมาตอนนี้ ตอนเช้าๆซึมๆนะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ บวกไปบาทหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ตอนนี้ อ่า ห้าสิบเจ็ด บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์แล้วพูดไม่ทันเลยนะครับ ก็เปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนเรื่อยๆ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ บวกไป แปด สตางค์นะครับ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ บวกไป สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ดูกลุ่ม เอ่อ น้ำมันเรานะครับ หมายถึงไม่ใช่ของเราเนอะ น้ำมันประเทศไทยนะ ก็กลุ่มปตท.นี่บวกกัน สองเปอร์เซ็นต์ กว่าหมดเลยนะครับ มีปตท.กับพี่เทพบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ไปดู เอ่อ กลุ่ม กลุ่มธนาคารนะครับ โอ้โหกระฉูด ธนาคารนี่ตกมาต่อเนื่องนานนะฮะวันนี้เขียวป้านเลยนะครับ อย่างที่ว่านะครับ KBank ตอนนี้บวกอยู่ แปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก เก้าบาทห้าสิบ อ่ะเปลี่ยนเป็น เก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สิบ บาทนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เอส ซี บี นะครับ บวกไป ห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ บวกไป ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นานๆเห็นดีเนาะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ บวกไป หกจุดสามสาม แล้วตอนนี้เปลี่ยนเร็วนะครับ มีแรงซื้อเข้ามายาวๆ คิดว่าต่างชาติ ต่างชาติเปลี่ยนใจหรือเปล่านะครับ เอ่อ <coughs> บี บี แอล นะครับ บวกไป แปดจุดหก แปดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขพลิกไปพลิกมา บวกไป เก้า บาทนะฮะ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะครับ เอ่อ เค ที บี บวกไป สี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก หกสิบ สตางค์อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ Tisco บวกไป หนึ่งจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกไปบาทสามหลึงนะครับ เก้าสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ เบนะครับ บวกไป สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกไปบาทหนึ่ง ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับ ซี ไอ เอ็ม บี ที นะครับ บวกไป หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกไป ห้า สตางค์นะครับ อยู่ที่ แปดสิบ สตางค์นะครับ อืม ก็แบงค์ แบงค์มาแรงสุดนะฮะ วันนี้แรงกว่าคนอื่นบวกขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ขึ้นอันดับสูง อ่า ไปดูสื่อสารมั่ง อ่ะ สื่อสารถอยนะครับ Advance ลบไป หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบไป สาม บาทเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท Advance เขามีข่าวโดนเทคไปนะ <laughs> ก็มี ไม่ได้โดนเทค เขาซื้อหุ้นใหญ่ไปนะ ดี แท็ก นะครับ บวกไปอ่า ลบหนึ่งบาทนะครับ ลบไป สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ True บวกได้นะ หก ตังค์ บวกไป หนึ่งจุด อ่า หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สามบาทสิบหก ตังค์นะครับ InTouch ลบไปบาทสามหลึงนะครับ ลบไป สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ปรากฏว่าสื่อสารมาล้มนะครับ มี True บวก Jazz ก็บวกนะครับ Jazz บวกไป พลิกไปพลิกมานะครับ บวกไปตอนนี้บวก หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะ บวกไป สี่ สตางค์ สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์นะฮะ เอ่อ เดี๋ยวไปดูกลุ่มอะไรต่อนะฮะ ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ ก็อย่างที่เห็นนะ หุ้นกลุ่มแบงก์บวกหนักสุดนะฮะ น้ำมันตามมาสื่อสารลบนะฮะ เออ เออ ก็ไม่รู้สลับตัวเปล่านะฮะ แต่ไปดู อ่า ผมเดาว่าต่างชาติซื้อนะ หรือไม่ก็มีใครหน้ามืดแหละ หมายถึง หมายถึงอาจจะเป็นสะพานแล้ว รายใหญ่แหละ ขาใหญ่ซื้อนะครับ แล้วทิศทางตลาดหุ้นนะครับ ก็ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ อ่า ทำสถิติสูงสุดระหว่างวันใหม่นะครับ เอ่อ Day High นะครับ ไปอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งสาม จุด ตอนนี้ยืนใกล้ Day High นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท บวก ยี่สิบแปดจุดสี่สอง จุดนะครับ อยู่ที่บวก หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดหกศูนย์ จุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหุ้นตลาดต่างประเทศนิดนึงนะฮะ ต่างประเทศ เอ่อ ตาม ไทยไม่เหมือนต่างประเทศหรือเปล่า นะฮะ ไปดูอันนี้วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ดาวโจนส์บวกไป ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ NASDAQ บวกไป หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บวกได้ดีนะฮะ ดูหุ้นยุโรปนะครับฟุตซี่ร้อยบวกไป ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แดกเยอรมันบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ บวกหก เอ่อ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อส่วนใหญ่บวกนะครับ ตลาดหุ้นยุโรปบวกเกือบหมดเลยนะครับ มีโปรตุเกสลบไป หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือบวกหมด ไปดูภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ออสเตรเลีย เอ เอส เอ็กซ์ สองร้อย บวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิวซีแลนด์ เอ็น แซด เอ็กซ์ ห้าสิบ Gross นะครับ บวกไป ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ไปดู เอ่อ จีนนะครับ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตบวกไป หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ซี เอส ไอ สามร้อย บวก หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ฮั่งเส็งของฮ่องกงนะครับ บวก หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนจาการ์ตาคอมโพสิตบวกไป หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เซ็นเซ็กอินเดียบวก ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นนะครับ นิเคอิ สองสองห้า บวกไป หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ โทปิกบวกไป หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเลเซีย เค แอล ซี ไอ บวกไป ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟิลิปปินส์คอมโพสิตลบ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์สิงคโปร์ลบไป ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เกาหลีใต้คอสปีบวก ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ คอสแดกบวกเยอะนะครับ สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไต้หวัน Weighted Index บวก สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไทยก็บวกเยอะแต่ยังไม่เยอะเท่าเขานะฮะ แต่ก็บวกเยอะ อืม <laughs> กลับไปดูภาพรวมนิดนึงนะฮะ อืม เอ่อ ภาพรวม เอ่อ ภาพรวมนะฮะ วันนี้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ภาพรวมนะฮะ เอ่อ ภาพรวมนี้จากซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับ บอกตลาดหุ้นนะครับ ในภูมิภาคเอเชียมีความอ่อนไหวท่ามกลางความกังวลที่สูงขึ้นนะครับ เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐอยู่ในความต้องการ นะครับ ตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียพยายามเขาบอก pick up pieces นะ รวบรวมเศษต่างๆที่แตกสลายในวันจันทร์นี้ หลังจากการถล่มลงไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่ความกังวลในเรื่องเกี่ยวกับเชื้อไวรัสแสดงให้เห็นถึงสัญญาณเพียงเล็กน้อยของการลดลงไป ในขณะที่กระแสการไหลเข้าของสินทรัพย์ปลอดภัยให้ประโยชน์เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐก่อนหน้าการทบทวนนโยบายการเงินที่มีความสำคัญของสหรัฐอเมริกา การออกตัวเลขข้อมูลหลายชุดนะครับ และการอ่านค่าครั้งแรกของการสำรวจความเห็นในภาคอุตสาหกรรมสำหรับเดือนสิงหาคมที่ออกมาในวันจันทร์นี้ แสดงให้เห็นถึงตัวบ่งชี้ในชั้นต้นว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจในโลกนะฮะมีผลงานเป็น ยังไงท่ามกลางการระบาดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้า นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ามันจะมีการตกลงบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในภูมิภาคเอเชีย ความกังวลในเรื่องเศรษฐกิจจีนมีความเข้มข้นมากขึ้นในช่วงระหว่าง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรื่องการเข้าไปปราบปรามของผู้คุมกฎนะครับ เม็ดเงิน จำนวนมากกว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐเยอะมากนะ ถูกกวาดหายไปจากตลาดฮ่องกงและตลาดในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กองทุนหวั่นวิตกนะครับว่าภาคไหนจะเป็นภาคที่โดนเล่นต่อไปนะครับ ผลกระทบนั้นแสดงให้เห็นถึงหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับ ในดัชนีในกรอบกว้าง เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Pacific ไม่นับรวมประเทศญี่ปุ่นตกลงไป สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะไปสู่กรอบต่ำสุดในรอบ เก้า เดือนในช่วงเช้าวันจันทร์นี้ ขยับตัวสูงขึ้นไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะฮะแต่การปรับตัวสูงขึ้นยังคงดูเปราะบางนะบอกว่าอาการเน่ากระจายไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอืมดัชนีนิเคอิตกลงไป สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาต่ำสุดนับตั้งแต่มกราคมนะครับก็วันนี้เขาบอกว่าเป็นการช้อนซื้อ นะฮะซื้อของถูกจริงไหมเนี่ยตลาดหุ้นไทยกำลังเข้าสู่การเคาะ transaction สุดท้ายนะครับหมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้เฉยเลยนะแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเบรกสองเราไปคุยกันมีข่าวอีกเยอะแยะเลยนะครับสักครู่ครับ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต กรุงไทยวาร์ปเมื่อโอนเงินจาก Interwallet ทำรายการได้ด้วยตนเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิเศษวันนี้ฟรีค่าธรรมเนียม เมื่อโอนเงิน สี่ สกุลหลัก สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฮ่องกง และสิงคโปร์ รายละเอียดเพิ่มเติมที่กรุงไทย ดอท คอม.